พี เอ Story EP สี่ ข้อกฎหมายที่ควรรู้ในการสมัครทำประกัน พี เอ อยู่กับพี่ปัดค่ะ ปัทมาหล่อหลอมนายหน้าประกันวินาศภัย ตัวแทนประกันชีวิต รายละเอียดใบอนุญาตตามนี้นะคะ ในส่วนของข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องในการสมัครทำประกัน พี เอ ค่ะ พี่ปัดมีการหยิบยกเอาตัวอย่างนะคะ เป็นคำเตือนของคปภ.มาจากใบคำขอเอาประกันอุบัติเหตุของบริษัทประกันชีวิตแห่งหนึ่งค่ะ ซึ่งท่านเตือนเอาไว้ดังนี้นะคะ ก็คือคำเตือนของสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือว่าคปภ.นั่นเองนะคะ ท่านเตือนเอาไว้ว่า ผู้ขอเอาประกันภัยต้องตอบคำถามตามแบบสอบถามตามความเป็นจริงทุกข้อ การปกปิดข้อเท็จจริงใดๆ อาจเป็นเหตุผลให้บริษัทผู้รับประกันชีวิตปฏิเสธไม่จ่ายค่าสินไหมทดแทนตามสัญญาประกันภัยตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา แปดร้อยหกสิบห้า ซึ่งในการพิจารณาคำเตือน คำเตือนตรงนี้นะคะ ที่อยู่ในใบคำขอนะคะ ก็จะมีในเรื่องของการตอบคำถามตามแบบสอบถามตามตามความเป็นจริงนะคะ จะต้องมีการตอบแบบสอบถามตามความเป็นจริง และกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา แปดร้อยหกสิบห้า เรามาดูประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา แปดร้อยหกสิบห้า กันค่ะ ซึ่งเป็นประมวลกฎหมายที่เกี่ยวข้องในเรื่องของหลักสุจริตใจอย่างยิ่งในการทำสัญญาประกันภัย มาตรา แปดร้อยหกสิบห้า นะคะ ท่านกล่าวเอาไว้ว่า ถ้าในเวลาทำสัญญาประกันภัย ผู้เอาประกันภัยก็ดี หรือในกรณีประกันชีวิต บุคคลอันการใช้เงิน ย่อมอาศัยความทรงชีพ หรือมรณะของเขานั้นก็ดี รู้อยู่แล้วละเว้นเสีย ไม่เปิดเผยข้อความจริง ซึ่งอาจจะได้จูงใจผู้รับประกันภัย ให้เรียกเบี้ยประกันภัยสูงขึ้นอีก หรือให้บอกปัดไม่ยอมทำสัญญา หรือว่ารู้อยู่แล้ว แถลงข้อความนั้นเป็นเท็จไซร้ ท่านว่าสัญญานั้นเป็นโมฆียะ ซึ่งเราจะเห็นว่าสิ่งสำคัญหรือว่าสาระสำคัญของวรรคแรกนี้นะคะ ก็คือในเรื่องของการไม่เปิดเผยความจริง การที่ผู้ประกันไม่เปิดเผยความจริง จะทำให้สัญญานั้นตกเป็นโมฆียะ และวรรคสองค่ะ เขากล่าวไว้ว่า ถ้าไม่ได้ใช้สิทธิ์บอกล้างภายในกำหนดเดือนหนึ่ง นับแต่วันที่ผู้รับประกันภัยทราบ ทราบมูลเหตุอันจะบอกล้างได้ก็ดี หรือมิได้ใช้สิทธินั้นภายในกำหนด ห้า ปีนับแต่วันที่ทำสัญญาก็ดี ท่านว่าสิทธินั้นเป็นอันระงับสิ้นไป หมายความว่าหากผู้ประกันค่ะมีการปกปิดนะคะ ข้อมูลตามแบบสอบถาม ก็จะทำให้สัญญานั้นตกเป็นโมฆียะ โมฆียะก็คือรอการบอกล้าง พูดง่ายๆ ก็คือรอการบอกเลิกนั่นเอง ในส่วนของการบอกเลิกนะคะ ก็คือสามารถที่จะใช้สิทธิ์ได้ภายในเดือนหนึ่ง นับตั้งแต่วันที่บริษัทประกันรับทราบข้อมูลนั่นเองนะคะ และจะต้องบอกล้างหรือว่าบอกเลิกภายใน ห้า ปีนับแต่วันที่ทำสัญญาด้วยนะคะ ในส่วนของแบบสอบถามค่ะ พี่ปัดก็ได้มีการยกตัวอย่างแบบสอบถาม ในการทำประกันอุบัติเหตุนะคะ มาให้ดูซึ่งจะประกอบไปด้วยข้อมูลส่วนบุคคล อาชีพ ประวัติการทำประกัน ผู้รับประโยชน์ ประวัติสุขภาพ ในส่วนของข้อมูลส่วนบุคคลเราก็ตอบไปตามความเป็นจริงค่ะ อาชีพเราตอบไปเลย ในส่วนของคำถามเกี่ยวกับ ประกันอุบัติเหตุนะคะ เกี่ยวเกี่ยวกับประกันอุบัติเหตุที่ผ่านมา ในแบบสอบถามแต่ละบริษัทอาจจะมีความแตกต่างกันไป ซึ่งยกตัวอย่างแบบสอบถามเขาจะถามว่าท่านมีหรือเคยมีประกันชีวิตหรือว่ามีประกันอุบัติเหตุกับบริษัทนี้หรือไม่นะคะ หรือบริษัทอื่นหรือไม่ เราก็ต้องดูแบบสอบถามค่ะ ถ้าเราเคยมีเราก็ต้องตอบว่ามีบริษัทนั้นบริษัทนี้เขาอาจจะถามต่อ แล้วอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ก็เรามีประกันหลายที่เราอยากทำหลายๆแห่ง เรามีความสามารถในการทำประกัน อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเรา ทำไมเราจะต้องบอกบริษัทประกันให้รับทราบด้วย จะเป็นเหตุให้บริษัทประกันมีการบอกล้างสัญญาเราได้หรือไม่อันนี้เราต้องกลับไปดูข้อกฎหมายเมื่อสักครู่ค่ะ สิทธิ์ในการทำประกันเป็นสิทธิ์ของเรา เราจะทำกี่บริษัท กี่กรมธรรม์ ทุนประกันเท่าไหร่ก็ได้ แต่ว่าในเรื่องของข้อกฎหมายเขาบอกแล้วว่าหลักสุจริตใจอย่างยิ่งในการทำประกันมาตรา แปดร้อยหกสิบห้า ต้องตอบแบบแบบสอบถามตามความเป็นจริง ดังนั้นในแบบสอบถามมีมีสอบถามว่าเรามีการทำประกันหรือไม่ เราก็ต้องตอบว่ามีทำหรือไม่มีนะคะ อันนี้ก็คือในเรื่องของข้อกฎหมายข้อต่อมาก็คือในเรื่องของประวัติในการทำประกันค่ะ เขาก็จะมีถามว่าท่านเคยถูกบริษัทประกันเลื่อนการพิจารณาหรือถูกปฏิเสธหรือไม่ เราก็ตอบไปค่ะว่ามีหรือไม่ ถ้าไม่มีเราก็ตอบว่าไม่มี สาระสำคัญ อีกยิ่งยิ่งเลยนั่นก็คือในส่วนของสุขภาพค่ะ ในการสอบถามประกันสุขภาพสำหรับอุบัติเหตุนะคะ พี่ปัดจะยกมาให้ดูสองกรณีคือยกตัวอย่างแบบสอบถามนี้ตามข้อก เขาจะถามว่าท่านเคยเป็นหรือเคยถูกบอกว่าเป็นและเคยได้รับการรักษาหรือการปรึกษาแพทย์เกี่ยวกับโรคดังต่อไปนี้หรือไม่นะคะ ก็จะมีโรคจุดๆๆเขาก็จะมีสอบถามไป เรามาดูเรามาวิเคราะห์ในแบบสอบถามตรงนี้กันค่ะ เขาถามว่าท่านเคย ท่านเคยหรือเคยถูกบอกว่าเคยหรือว่าเคยรักษา จะไม่ได้มีระยะเวลาที่เกี่ยวข้องเข้ามา ถ้าถามอย่างนี้ค่ะ หมายความว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันสภาพบุคคลโดยเริ่มแต่เมื่อคลอดแล้วอยู่รอดเป็นทารกค่ะตั้งแต่อดีตเลยหนึ่งขวบสองขวบสามขวบ ถ้าเราเคยมีประวัติยกตัวอย่างเช่นสามขวบอาจจะเคยผ่าตัดโรคหัวใจ ปัจจุบันอายุยี่สิบห้า เราก็ต้องแถลงไปค่ะว่าในอดีตสามขวบเคยผ่าตัดโรคหัวใจ เพราะเขาไม่ได้กำหนดในเรื่องของระยะเวลาในการรักษานั่นเอง เรามาดูข้อขอค่ะ ข้อขอเขาจะมีกำหนดระยะเวลา ยกตัวอย่างคำถามนี้เขาถามว่าภายในระยะเวลาห้าปีที่ผ่านมา ท่านเคยป่วยต้องเข้ารับรักษา ในโรงพยาบาลหรือไม่ถ้าข้อนี้เราไม่มีการป่วยเลยในในรอบระยะเวลาห้าปีเราก็ตอบว่าไม่เคยอ่ะพี่ปัดเรามายกตัวอย่างอีกรอบนึงนะคะยกตัวอย่างเช่น คุณลูกค้านะคะผู้เอาประกันมีประวัติเคยรักษาโรคความดันเมื่อสิบปีที่แล้วนะคะเคยกินยาความดันเมื่อสิบปีที่แล้วและปัจจุบันก็หายไม่ได้ไปรักษาอีกเลยการตอบคำถามในลักษณะนี้ก็คือถ้าเป็นข้อก ข้อกข้อกอนะคะ ในแบบสอบถามมีคำถามในเรื่องของความดันโลหิตสูงด้วย ถ้าถามว่าท่านเคยมีประวัติเหล่านี้หรือไม่ ในข้อกอต้องตอบว่าเคย และมีการอธิบายเพิ่มเติมค่ะว่าเมื่อ สิบ ปีที่แล้วมีการรักษาทานยาความดันปัจจุบันหายปกติ เราต้องตอบไปนะคะ ส่วนข้อขอภายในระยะเวลา ห้า ปี นะคะ ห้า ปีเราไม่เคยเข้ารับการรักษาเลยในเรื่องของความดัน เราก็ตอบว่าไม่เคยนะคะ ตรงนี้ก็คือในเรื่องของการตอบแบบสอบถาม ซึ่งเราจะต้องมีการวิเคราะห์แบบสอบถามว่าเขาถามยังไง มีระยะเวลาจำนวนปีหรือไม่ โรคอะไรต้องตอบให้ถูกต้องนะคะ ก็จะทำให้การสมัครทำประกันของเราสมบูรณ์นั่นเองนะคะ เมื่อตอบแบบสอบถามชำระเบี้ยประกันเสร็จแล้วนะคะ ใบสมัครก็เข้าสู่กระบวนการในการพิจารณาของบริษัทประกัน หลังจากนั้นเขาก็จะแจ้งผลในการพิจารณาค่ะ หากมีการอนุมัติเป็นเล่มกรมธรรม์บริษัทประกันก็จะส่งเล่มกรมธรรม์มาให้เรานะคะ ทั้งนี้ในเรื่องของสัญญาประกันค่ะ เขาก็จะมีระบุไว้ในเล่มกรมธรรม์อีกว่า บริษัทประกันเขาเชื่อในถ้อยคำแถลงของผู้เอาประกันจึงมีการออกสัญญากรมธรรม์ฉบับนั้นออกไว้ให้เป็นหลักฐานนะคะ แต่ถ้าหากว่าผู้เอาประกันนะคะมีการปกปิดข้อมูลและทำให้บริษัทประกันทราบภายหลัง บริษัทประกันก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ในการบอกล้างสัญญาตามประมวลกฎหมายแพ่งและมาตราประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา แปดร้อยหกสิบห้า ได้เหมือนกันตามที่เราได้กล่าวเอาไว้ค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ พี่ปัดจะค้นหาข้อมูลมาตอบ และท่านใดที่กำลังมองหาประกันอุบัติเหตุ สามารถที่จะปรึกษาพี่ปัดได้ตามรายละเอียดข้างต้นค่ะ